ได้ค่ะ วันนี้ ห้างไชน่าเวิลด์นะคะ เรา จะมาซื้อผ้าตอน บ่ายกันนะคะ เลิกจากโบสถ์แล้วเราก็มาซื้อผ้านะคะ นี่เป็น ผ้าลูกไม้เนาะ เดี๋ยววันนั้นเมย์มาดูลายผ้าตรงนี้ไว้ เดี๋ยวดูนะคะ ว่าจะไปทางนี้ค่ะ ทางนี้ทางนี้ค่ะ ลายที่ไปเห็นของอาม่าเอาไว้ นี่ สวยไหม เหมือนของอาม่าไหม อันนี้ได้อยู่เนาะ ซาตินบ่ มันสวยอยู่เนาะนี่เนาะ
220
สวยไหม นี่ชมพูเราจะซื้อ2ชิ้นลายนี้ล่ะ นี่คนละลายนี่ลายผู้ชายเนาะ ดูสิเอ้าทำไมเขาไม่ติดราคา
ครับผมทำได้ครับ
อันนี้เม็ดเท่าไหร่
ตัวไหนครับเม็ดละ220ครับ
โอ้เหรอ
ครับผม
หน้ากว้างเท่าไหร่
หน้ากว้าง60นิ้วครับ
หน้ากว้าง60 220ทำไมแพงแค่ว่าหนุ่มเดี๋ยวนะพี่เลือกลายก่อน
ลาละ
280นะคะราคา ที่ลูกค้ามาซื้อนะคะ ซุ้มนี้ก็ไม่แพงถึงขนาดนั้นนะคะราคาได้อยู่ เสื้อผ้าผู้ชายนะคะ ไม่ติดราคานะคะร้านนี้ คือ เซลล์พะนะ ลายละ100โอ้นี่ไงข้างในก็มี เนี่ยก็ไปม่อนอยู่ตรงนั้นโอ้ตาย โอ้นี่สวยอยู่เนาะ เมย์ก็จะไปซื้อผ้าชีฟองสีเทานะคะ เหมือนผ้าชาแนลนะคะ อ๋อนี่เมื่อกี้เขาบอกให้เมย์มาดูข้างในนะคะก็ปรากฏว่า เป็นลายใหญ่ๆเนาะเฮ้ยนี่สวยทีเดียว โอ้อันนี้สวยกว่าค่ะพี่น้องเมย์ซื้อไปแล้ว เซลล์หมดเลยค่ะผ้า มีล่า โอ้อันนี้ก็สวยนะลูกไม้ ลูกไม้ค่ะลูกไม้ลาย ปึ๊บ นี่ลดราคาแล้วนะคะ280ค่ะ ต่อหลาต่อหลาละหลาละ คนคึกคักมากเลยนะ
อันนี้เอาไปตัดเชือกหมุนก็ทำไมเออสวยนี่นะเชือกยาว
ราคาแพงมาก
จ้ะ
เท่าไรคะ เซลล์เซลล์เซลล์ โอ้โหซื้อใส่ถุงแบบนี้อารมณ์ดีดีเลย ชื่อ แต่ผ้าแก้ว ไอ้นี่ชีฟองเหรอหนุ่ม โอ้ผ้ายืดผ้ายืด ยืด
तर युक्रेनको त्यहीँ चाहिँ खन्ना
เอานี่ร้านเดิมที่เราอยู่เมื่อกี้มา อย่างนี้เราขึ้นไปดูข้างบนก็แล้วกันเนาะ แต่ฉันไม่แน่ใจนะว่ามันมีหรือเปล่าไปลองไปดู ไม่ต้องไปซื้อข้างล่างที่แบบว่าเป็นตลาดพาหุรัดของจริงเลยนะ พี่น้องโอ้ชีฟองสีเทาเนาะหายาก ก็จะเลยไปซื้อ ผ้าไอ้นี่อีก ผ้ากาว ถ้าซื้อแล้วยาวหลายบาทเลยนะคะทุกคน เห็นไหมข้างบนมันเป็นแต่ผ้าแบบนี้ ชีฟองร้อยสีกูว่าไม่มีแน่นอน นี่นะเหมือนผ้าที่เราซื้อเมื่อกี้ไหม คิดว่าจะมีผ้าชีฟองนะคะเดี๋ยวไปดูกัน เมย์ไม่อยากเมย์เดินเลยอ่ะ เหมือนชีฟองเนาะที่มองเห็นวิบๆกว้างๆแล้วก็เดินเข้าไปดูเลยนะคะว่า คิดว่าไม่ใช่นะคะ นะเดินเลาะออกมาตรงนี้ เขาก็จัดไว้เป็น หลืบๆเลยว้ายลายใหญ่ๆนะคะจะเดินง่ายอยู่นะเขาจัดเนาะ ฉันกำลังถ่ายคลิปอยู่ ไม่มีได้ลงไปซื้อข้างล่างแล้วแหละ ลงไปซื้อข้างล่าง มีชีฟองไหมเดี๋ยวเดินเข้าไปดูนะจัดร้านสวยดี มีผ้าชีฟองไหมคะ อ๋อไม่มีเหรอคะ
这西方要有个。
อ๋อโอ้ยอยุ่นคิดว่าไม่นะพี่เอาชีฟองพื้นค่ะขอบคุณมากไปละ นะคะ ต้องลงแล้วล่ะค่ะเพราะว่าไปดูข้างล่างดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ ชีฟองไหมเหมือนผ้ายืดเนาะ ไม่อยากให้เขามาบริการนะคะต้องแวะเข้ามาดูโอ้เหมือนชีฟองไปดูหน่อย ดูนะคะนี่โอ้ไม่ใช่ค่ะทุกคน บ่ใช่บ่ใช่
โอ้ ตายสีดำ
นี่ชีฟอง โอ้อันนี้เหมือนไหมพี่สาว เหมือนไหม เหมือนไหม จำไม่ได้ เดี๋ยวนะขอดูสีก่อน